ลูกชายเกลียดที่โดนพ่อจี้เอาเงินไปทุกเดือน เข้าสังคมไม่ได้ ต้องขับรถเก่าจนโดนดูถูก เพิ่งรู้ความลับหลังพ่อตาย สำนึกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว ขึ้นชื่อว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน ย่อมไม่ได้มีเพียงโมเมนต์ที่รักและผูกพัน บางครอบครัวอาจโกรธเคืองกันจนไม่มองหน้า และกว่าจะได้เข้าใจกันก็อาจสายเกินไปดังเช่นชายคนหนึ่งที่เพิ่งออกมาเล่าเรื่องของพ่อ คนที่เขาโกรธแค้นมาตลอดจนถึงขั้นตัดความสัมพันธ์ ไม่ขอกลับไปดูดำดูดี แต่สุดท้ายความจริงที่ได้รู้ทำให้เขาต้องเสียใจไปทั้งชีวิต เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนออนไลน์จะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยชายคนดังกล่าวนะครับ ได้โพสต์เรื่องราวลงในกลุ่มออนไลน์ บอกว่าที่ผ่านมาเขารู้สึกโกรธเคืองพ่อมากๆ เพราะพ่อมักจะขอเงินจากเขาทุกเดือน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวัน หรือราว สองหมื่นแปดพัน บาท เป็นเงินแสดงความกตัญญู ซึ่งนั่นทำให้เขาต้องพลาดโอกาสในการเข้าสังคม รวมถึงกิจกรรมความบันเทิงต่างๆมากมาย แถมยังโดนดูถูกเพราะเรื่องนี้ โดยเขาได้กล่าวนะครับว่าแม้ผมจะหาเงินได้เดือนละ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น ดอลลาร์ไต้หวัน หรือราว เจ็ดหมื่นเก้าพัน ถึง เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ผมก็ต้องให้เงินพ่อด้วย ทำให้ไม่สามารถไปร่วมกิจกรรมความบันเทิงทางสังคมได้เลย ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เขายังต้องขับรถเก่าๆ แถมยังไม่มีเงินไปปรับปรุงร้านค้า จนทำให้โดนคนอื่นดูถูกเสมอ แต่สิ่งที่ทำให้เขาโกรธที่สุดจนถึงขั้นตัดขาดกับพ่อ คือตอนที่เขาจะแต่งงาน พ่อขี้เติดรายนี้เลือกที่จะเมินเฉย ไม่ยอมช่วยเขาซื้อบ้าน แต่แม้จะตัดขาดกันและไม่ขอยุ่งเรื่องพ่ออีก ลูกชายก็ไม่อาจมองข้าม เรื่องที่พ่อเป็นคนเลี้ยงดูเขามาโดยตลอด แม้จะอยู่ตัวคนเดียว ซึ่งนั่นทำให้เขายังคงส่งเงินให้พ่อไม่เคยขาด จนไม่นานมานี้เอง อยู่ๆป้าก็ติดต่อมาแจ้งข่าวร้ายให้เขาทราบ ว่าพ่อที่เขาขุ่นเคืองได้จากโลกนี้ไปแล้ว เขาจึงต้องเดินทางกลับไปช่วยงานศพ ก่อนที่ต่อมาป้าจะนำสิ่งของบางอย่างมาให้เขา สิ่งที่ป้าให้มาก็คือสมุดบัญชีธนาคาร ในนั้นระบุจำนวนเงินมากมาย ซึ่งล้วนแต่เป็นเงินแสดงความกตัญญูที่เขาเคยส่งให้พ่อทุกเดือน โดยเขาได้กล่าวว่าเป็นเวลา สิบเก้า ปีแล้ว และเขาไม่เคยแตะเงินที่ผมเคยให้ไปเลยสักนิด จากนั้นชายคนนี้ก็ได้สารภาพนะครับว่าตอนที่เขายังหนุ่มเขาชอบเล่นการพนันมากๆ นี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้พ่อกลัวว่าเขาจะไม่เหลืออะไรเลยตอนแก่ จึงเลือกที่จะมาจี้ของเงินจากเขาไปทุกเดือนแบบนี้และความจริงที่เพิ่งมารู้ในวันที่สายเกินไปแล้วนั้น ก็ทำให้เขาเสียใจเป็นอย่างมาก โดยเขากล่าวว่าความโกรธเกลียดมานานหลายปี ทำไมถึงเพิ่งบอกผมตอนนี้ ผมเสียใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว พร้อมกันนี้เขายังตั้งคำถามอีกว่าพ่อพยายามจะทำให้ผมรู้สึกผิดจนตายหรือไง ทั้งนี้นะครับเมื่อชาวเน็ตได้อ่านเรื่องราวของเขาก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากอาทิเช่นคุณรอจนคนจากไปแล้วเพิ่งมาเสียใจแต่คุณก็ยังมีโอกาสสั่งสอนคนรุ่นต่อไปอยู่กล่าวขอโทษพ่อซะอย่างน้อยเขาก็คงจะได้ยินและคุณจะรู้สึกโล่งขึ้นอีกความคิดเห็นบอกว่าถ้าคุณรู้สึกผิดก็เผากระดาษเงินกระดาษทองไปให้เขาใช้เงินที่พ่อเก็บไว้มาซื้อดอกไม้บ้านรถและเรือที่เป็นกระดาษทำพิธีเผาไปให้เขาได้เก็บไปใช้ด้วยอีกความคิดเห็นบอกว่าฉันก็คิดที่จะทำแบบเดียวกันในอนาคตฉันไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันอาจจะไม่ถูกลูกเกลียดจนลงลงแบบนี้หรือต่อให้โดนเกลียดฉันก็ยังจะทำอีกความคิดเห็นบอกว่าถ้ารู้สึกผิดก็อย่ารับเงินก้อนนี้ไปเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับคิดว่าเรื่องราวของชายรายนี้ที่ต้องคอยส่งเงินกตัญญูให้พ่อทุกเดือนตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาจนทำให้เขาต้องตัดขาดกับพ่อของเขาและมารู้ทีหลังในวันที่พ่อได้จากไปแล้วว่าเงินที่เขาให้พ่อตลอดมานั้นไม่เคยถูกใช้ไปเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก ดอท คอม ขอบคุณครับ